เปิดลางสังหรณ์ซูโม่กิ๊กส่อแววจะได้อุ้มทายาทพันล้าน เปาเปาวลีลูกชาย ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเปาเปาวลี นักร้องลูกทุ่ง เคยเข้าประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหลายเวทีต่อมาได้รับการคัดเลือกจากสหมงคลฟิล์ม ให้แสดงภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงโดยรับบทนำเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ และทราบกันดีว่าเปาเปาวลีเอิร์ธการกิจเจริญ ได้เข้าพิธีแต่งงานกับทายาทป่ากิ๊ก เกียรติกิจเจริญ ไปเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2562 หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี และรวมแต่งงานก็ 12 ปี แต่ก็ยังไร้วี่แววไม่มีทายาท ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดลางสังหรณ์ซูโม่กิ๊กส่อแววจะได้อุ้มทายาทพันล้าน เปา เปาวลีเอิร์ธเร็วๆนี้ โดยซูโม่กิ๊กนั้นก็ได้ควงลูกสะใภ้มาออกรายการ โต๊ะหนูแหม่ม EP 0.365 ป่ากิ๊กเร่งอยากอุ้มหลานไวๆ วันที่ 26 มิถุนายน 66 Full EP ซึ่งช่วงหนึ่งซูโม่กิ๊กนั้นก็ได้เล่าว่าป่ากิ๊กเคยมีเคยฝันคือฝันมันก็เรื่อยเปื่อยแหละเราก็ หนูแหม่ม แสดงว่าเราอยากมีมากจนเก็บไปฝันไง ใช่ดิทำท่าอุ้มหลาน เฮ้ยพ่อรู้สึกว่าพ่อมีหลานแล้วนะ พ่ออุ้มเด็กเนี่ย แต่ว่าพ่อว่ามันคือหลานพ่อแล้วนะ คือฝันมีมาเล่าแต่โทษทีนะจำไม่ค่อยได้ เพราะฝันหลายเรื่องเหลือเกิน หัวเราะ ก่อนที่หนูแหม่มจะแนะนำเปาวลีว่าเห็นเลี้ยงหลานสาว ลูกของพี่ชาย จากปกติที่เรียกว่าป้า ลองให้เรียกว่าแม่สิเดี๋ยวจะมีลูกอิจฉามาเกิดเขาว่ากันลองดูสิเอาเคล็ด